ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับเรื่องราวสาระข้อคิดดีๆนะครับกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์ท่านก็อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับช่วงนี้เราก็ยังคงเก็บออมนะครับในเรื่องราวของออมสินความคิดนะครับที่อาจารย์มีนำมาฝากกันเป็นประจำเลยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็อาจจะเป็นนิทานสั้นๆ
ครับ
ก็ได้รวบรวมไว้นะเยอะเหมือนกัน
ครับ
ก็จะเล่าวันละสองเรื่องสามเรื่องแล้วแต่เวลาจะพาไป
ครับ
ก็ทำเรื่องราวพวกนี้ให้มันสั้นกระชับมันง่ายไงสิทธิชัย
อืมครับ ครับ
พอเล่าเสร็จเราก็มาขยายความนิดๆหน่อยๆมันเป็นประโยชน์นิทานฝรั่งมั่งจีนมั่งอีสปมั่งหรือว่าข้อคิดดีๆที่นักปราชญ์ระดับโลกเนี่ยเขาเขียนเอาไว้หรือเขา
อืม
ได้พูดเอาไว้เราก็หยิบประเด็นเนี่ยมาขยายความ
ครับ
วันนี้เรื่องแรกความฝัน
ครับ
สั้นเพียงหุงข้าว
อื
โอ้ตีใจว่าจริงไหม
ม อืม <chuckles> จริงเหมือนกันนะครับอาจารย์
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในเมืองจีนเขาก็บอกเล่ากันมาว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยแต่ยากจนมากชื่อว่าหลูเซิง
อืม ครับ
ครั้งหนึ่งระหว่างการเดินทางเขาก็ไปอาศัยโรงเตี๊ยมนักศึกษาสมัยก่อนคนจีนเนี่ย
ครับ
ไม่มีโรงแรมหรูๆเหมือนสมัยนี้หรอกใช่ไหม
ครับ
ก็อาศัยโรงเตี๊ยมเนี่ยด้วยความขัดสน เขาก็ทอดถอนใจมาด้วยทางก็นั่งพักอยู่
ครับ
ขณะนั้นบังเอิญก็มีนักบวชท่านหนึ่งเดินผ่านมาเห็นอาการทอดอะไรตายอยากของชายหนุ่มเนี่ยก็เดินหา พร้อมกับยื่นหมอนหนุนศีรษะให้ หมอนจีนเนี่ยนะอาจจะเป็นหมอนไม้อะไรเงี้ย
ครับ
นอนสะดวกหน่อย แล้วก็บอกอ่ะนี่นะพ่อหนุ่มเอ้ย จงหนุนหมอนนี้แล้วก็นอนหลับไปซะให้สบายจะได้กุ้มอกกุ้มใจไปเลย
อืม ครับ
หลับแล้วทุกอย่างมันก็จะสมปรารถนา <laughs> ก็คือให้นอนก่อนให้สบายสบายใจอ่ะ
อืม ครับ
ขณะที่นักบวชส่งหมอนให้หลูเซิงเนี่ยก็เป็นเวลาเจ้าของโรงเตี๊ยมเนี่ยกำลังหุงข้าวอยู่พอดี
ครับ
สมัยก่อนเขาเรียกหุงข้าวเกาเหลียงก็เหมือนข้าวสุกข้าวสวยบ้านเรานี่แหละ
อืม ครับ
หลูเซิงก็รับหมอนจากนักบวชชรามาด้วยความง่วงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลย
หลับไป
หลับไป
อืมครับ
อ่า พอหลับสนิทนี่ก็ฝันที่คราวนี้ <laughs> สีใจ
อื มครับ
ไปฝันตามเขานะ
ครับ
เขาฝันว่าตนเองเดินทางไปเมืองเมืองหนึ่งนะ
ครับ
ไปสอบจองหงจองหวนแล้วก็ได้รับเป็นจองหวนนะแล้วก็ได้หญิงสาวแต่งงานด้วย พร้อมกันนั้นก็ได้เข้ารับราชการมียศถาบรรดาศักดิ์นะมีทรัพย์สมบัติพระสถานลูกที่เกิดจากเขาภรรยาเติบใหญ่เป็นชายสูงส่งด้วยปัญญาบารมีใช้ชีวิตด้วยความสุข
อืม อืม ครับ
สมบูรณ์อยู่ห้าสิบปี
อืม
จึงได้เจ็บป่วยและตายไปนี่ฝันนะฝันนะ
ครับ
เราฝันว่าเขาเนี่ยโอ้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นอะไรต่ออะไรหรือไม่รู้กำลังฟังอาจารย์หลักแก้วอยู่เนี่ยพวกเรากำลังฝันอยู่ว่า <laughs> พอฝันมาถึงตรงนี้หลูเซิงก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาที
<chuckles> อืม ครับ ครับ
แหมไม่อยากให้ตื่นเลยมั้ง <laughs> พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นนักบวชชรายังคือยืนอยู่ที่เดิมอะ
อืม ครับ
เจ้าของร้านก็ยังคงหุงข้าวเกาเหลียงยังไม่สุกเลย
อืม <chuckles>
<laughs> นักบวชชราก็ให้ข้อคิดกับเขาว่า อย่ามัวทอดถอนใจอยู่เลยรีบสร้างคุณงามความดีดีกว่าลุ่มหลงทะเยอทะยาน
อืม ครับ
ชีวิตแท้จริงก็เหมือนความฝันนั่นแหละสั้นชั่วขณะหุงข้าวเกาเหลียงไม่ทันสุกเท่านั้นเอง
อืม ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นไอ้ถ้อยคำเนี้ยมันก็กลายมาเป็นคำพังเพยที่ใช้ให้เรามีความมุมานะมุ่งมั่นทำความดีอย่ามัวเอาแต่ฝัน
ครับ
แล้วศรีชัยว่าคนเรากำลังฝันอยู่ว่าเนี่ย
<chuckles>
นักปราชญ์จีนก็บอกว่าไอ้ที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยไม่แน่ว่าเรากำลังฝันอยู่พอตายไปเนี่ยเหมือนกับเราไปลงนรกหรือว่าไปขึ้นสวรรค์เนี่ยเหมือนเราตื่นแล้วนะ
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความฝันว่าจะได้นู่นเป็นนู่นเป็นนี่สุดท้ายเห็นไหม
ครับ
พอเราจากโลกนี้ไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรในกอไผ่
อืม
ตามหลักพุทธศาสนาถ้าตราบใดที่เรายังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารมันต้องเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็วนอย่างศรีชัยอาจารย์หลักแก้วท่านผู้ฟังนี่ก็เวียนกันมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
มีพระเกจิทางภาคอีสานนะท่านบอกว่าเคยเกิดเป็นแมลงเคยเกิดเป็นไก่เคยเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ท่านก็เล่าให้ฟัง นั่นก็คือเฉพาะบุคคลที่ท่านทำได้
อืม ครับ
อย่างพระพุทธเจ้าตั้งกี่ร้อยชาติไงที่เราเรียนในชาดกอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็สิบชาติละที่เรารู้กันทศชาดกไง
อืม ครับ
เกิดเป็นพระเตมีใบเป็นสุวรรณสามจนเป็นพระมหาชนกเป็นอะไรสุดท้ายพระเวสสันดรเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์ท่านก็เกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดุสิต
อืม
อยากจะไปเกิดชั้นดุสิตก็ไปอยู่เขตดุสิต
<laughs>
อาจารย์อยู่มาสามสี่สิบปี
ครับ
ไม่ได้ไปไหนก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
<chuckles>
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความฝันสั้นให้ข้อคิดอะไรเยอะเลยนะเนี่ย
อืมครับ
คือเพียงแต่เราที่เขาฝันเนี่ยเหมือนที่เราอยู่จริงๆทุกวันเนี้ย
ครับ
โอ้รวยโตอ่ะอย่างศรีชัยต่อไปเป็นพันตรีพันโทพันเอกใกล้จะเกษียณแล้วก็เป็นพันเอกชุบแป้งทอดแล้วก็
<chuckles>
หกสิบกว่ากลายเป็นคุณลุงต่อไปเป็นคุณปู่ คุณย่าคุณตาคุณยาย
อืม ครับ
แล้วก็จองวัดไว้วัดโสมวัดพระศรี
ครับ
ใช่ไหมมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วก็ไปเกิดอีกถ้าทำดีมันก็เกิดดีใช่ไหมทำไม่ดีมันก็เกิดไม่ดีศรีชัยอยากเกิดดีไหมล่ะ
ครับ อืม ต้องอยากเกิดดีนะครับอาจารย์
พระพุทธเจ้าบอกว่าบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลือง
อืม
แต่ว่าไอ้บุญกุศลหรือว่าเสบียงเดินทางเจ้ายังไม่ได้สร้างเอาไว้
อืม
เสบียงเดินทางอ่ะสมมติว่าศรีชัยอยากไปเชียงใหม่
ครับ
อยากขึ้นเครื่องบินน่ะ
ครับ
ศรีชัยต้องมีตังค์อ่ะ
อา ใช่ครับ
ไปซื้อตั๋วก่อนน่ะ ถึงจะขึ้นเครื่องบินได้จริงป่ะ
ใช่ครับอาจารย์
การจะได้เงินมามันก็ต้องทำงาน
อืม
จริงป่ะเพราะฉะนั้นใครจะไปสวรรค์มันก็ต้องมีตั๋วเครื่องบิน
ครับ อืม
ไปนรกไม่ต้องตีตั๋ว
<chuckles> ตัว
ทำชั่วช้าเร็วซามเยอะๆมันก็ลงนรกเอง
ครับ
อันนั้นมีคนเขาถีบเราไป
อืม <chuckles>
แต่ถ้าจะซื้อตั๋วชั้นดีก็ต้องทำบุญทำกุศล
ครับ
นี่แหละไอ้ตั๋วนี่แหละที่อาจารย์แปลงให้ฟังก็คือทำบุญทำกุศล
อืม
เอาบุญไว้เยอะๆทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ย พอเราทำมากๆขึ้นไอ้อะไรภพภูมิเรามันก็สูงขึ้นตามใช่ไหมศรีชัย
ครับใช่ครับ
นี่นี่แวะเข้าหาธรรมะนิดนึง อ้าวทีนี้รู้จักโคลัมบัสไหม
อืม อา รู้จักครับอาจารย์ครับ
โคลัมบัสนี่ก็มาประเทศอเมริกาจริงๆน่าจะชื่อโคลัมเบียโคลัมบัสนะ
อืม ครับ
เพราะโคลัมบัสเป็นคนค้นพบอเมริกาก่อนอเมริโกเวสปุซีนะ
ค้นพบอเมริกา ครับ
ทำไมไปตั้งชื่ออเมริโกเพราะอเมริกาอเมริโกมันค้นพบมันไปขึ้นทะเบียนเลยไงโคลัมบัสมันเจอแล้วมันไม่ได้ขึ้นตีทะเบียน
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โคลัมบัสนี่เจอก่อนนะอ้าวทีนี้โคลัมบัสตั้งไข่เนี่ยจริงๆมันก็เกี่ยวกับโคลัมบัส คือคนเวลาทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยคนก็จะอิจฉาจริงป่ะศรีชัย
อืม ใช่จริงครับอาจารย์ครับ
ทีนี้โคลัมบัสเนี่ยมันมีเรื่องที่เขาค้นพบแผ่นดินใหม่ๆ กลับมาถึงประเทศสเปนเนี่ยก็กลายเป็นวีรชนวีรบุรุษไปเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้พวก ผู้เดียผู้ดีผู้อะไรผู้ใหญ่ผู้โตทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่สนใจ
อืม
ดูหมิ่นดูแคลนว่าไอ้นี่มันเป็นคนธรรมดาชาติกำเนิดต่ำต้อยนะ
ครับ
พวกผู้ดีเหล่านี้ก็มักจะนินทาโคลัมบัสลับหลังกันเนี่ย วันหนึ่งก็มีงานราตรีสโมสรหรูหราก็เชิญโคลัมบัสมาด้วยไง
อืม ครับ
นะเรื่องนี้โคลัมบัสก็มาดิทีนี้ไอ้พวกผู้มากลากดีก็บอกว่าโธ่เอ้ยไอ้โคลัมบัสทำเป็นค้นพบนิดหน่อยใครก็ทำได้ไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะใครแค่ค้นพบแค่นี้เดี๋ยวกูออกเรือไปเดี๋ยวกูก็เจอแล้วกูก็มาเขียนหน่อยอะไรเนี่ยก็เหมือนกับ
อืม อืม อา
ดูถูกอะ
ครับ
ว่าการค้นพบนี่มันไม่ได้มีอะไรใหม่อะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
อืม
ทีนี้ทำไงรู้ไหม
ครับ
โคลัมบัสก็บอกอ้าว คุณคิดว่าการค้นพบง่ายคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาของง่ายๆเลยเนี่ย
อืม
คุณเอาไข่ตั้งให้ได้ก่อน โคลัมบัสก็เอาไข่ไก่ไข่เป็ดนี่แหละมาให้พวกผู้มากรักดีให้หลายเนี่ยเอาตั้งไข่ให้ดูหน่อยที่ได้ไหม
<chuckles> อาครับ
เห็นพวกนี้ก็ตั้งกันใหญ่เลยคนละฟองสองฟองตั้งไงก็ไม่ได้สีชัยตั้งได้ไม่ได้มันก็ได้ยากใช่ไหม
<chuckles> โอ้ ยากครับ อาจารย์ ครับ
เออตั้งไม่ได้เสร็จแล้วไงหรือว่าไอ้พวกนั้นก็บอกว่าตั้งไม่ได้อะไหนคุณตั้งได้ไหมโคลัมบัส
อืม
โคลัมบัสบอกก็ไม่เห็นจะยากเลย
อืม
โคลัมบัสทำไงรู้ไหม
ครับ
ก็เอาไข่เนี่ยมันลูกมันยังไงมันก็ตั้งไม่ได้แล้ว
อาใช่ครับ
ก็กระเทาะที่ก้นตัวไข่มันจะมีมุมแหลมๆมุมตู้ๆของมันนิดนึงอะ
ครับ
เคาะนิดเดียวมันก็จะแตกใช่ไหม
ครับ
แตกเสร็จแล้วเขาก็เอาไข่ตั้งบนโต๊ะได้ ตั้งอยู่เลยแหละเพราะมันแตกไปนิดนึงแล้วไงใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
พื้นฐานมันแบนแล้วมันก็ตั้งได้ โอ้โหไอ้พวกนั้นก็กล่าวหาว่าโธ่เอ้ยมันแค่นี้ใครๆก็ทำได้อยู่แล้วไม่เห็นจะยากอะไรเนี่ยโคลัมบัสบอกก็ใช่ไงมันไม่ยากเลยแต่ผมมาทำได้ก่อนคุณ
อืม อืม <chuckles>
เห็นไหม
ครับ
ก็คือเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องง่ายเลยใช่ไหมไปค้นพบอะไรก็ง่ายใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
อะไรไอ้นักวิทยาศาสตร์มันเจริญเนี่ยเรือมันก็รอบโลกจะกี่รอบก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
โอ้ถ้าก่อนโคลัมบัสเนี่ยมีเจิ้งเหยของจีนเนี่ยก่อนโคลัมบัสอีกนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ฝรั่งเขาเล่านะอาจารย์หลักแก้วก็เอามาเล่าต่อ
ครับ
เรื่องนี้มันก็กินความไปถึงการที่คนที่เขาทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เขาทำแค่ชั่วข้ามคืน
อืม
อาจารย์ถึงบอกอัจฉริยะเนี่ยไม่มีข้ามคืนหรอก
ครับ
มันต้องสั่งสมอย่างไอน์สไตน์บอกมีคนไปชมไอน์สไตน์ว่าคุณนี่สุดยอดบอกไม่ใช่
อืม
ผมเนี่ยเหมือนคุณนั่นแหละแต่ผมอยู่ปัญหานานกว่าพวกคุณ
อืม <chuckles>
ผมอยู่กับปัญหานานกว่าพวกคุณอ้าวนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพี่ชัยรู้ไหมกว่าจะสำเร็จแต่ละครั้งบางทีใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งชีวิตเลยบางทีก็ต้องใช้เวลาเป็นสิบปียี่สิบปี
อืม
ดูกาลิเลโอเนี่ยใช่ไหมเขาพิสูจน์ว่าโลกกลมนะสมัยก่อนก็ไม่เชื่อไง
ครับ อืม อา ครับ
จนถูกประหารชีวิตไปตายไปสามร้อยปีแล้วเพิ่งมาตัดสินว่ากาลิเลโอถูก
<chuckles>
แค่ถูกประหารไปแล้วไง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจดูพิจารณาว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาจะหมดกำลังใจหรืออะไรเปล่าเพราะมันก็ไม่ง่ายนะอย่างถ้าเราดูประวัติโคลัมบัสเนี่ยเขาออกทะเลออกทะเลเนี่ยไม่ง่ายนะ
อืม อืม ใช่ครับ
อาจารย์เคยฝึกจู่โจมก็เคยออกเหมือนกันก็พ่อเป็นคนขับเรือเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
แค่แม่น้ำเจ้าพระยาโดนคลื่นแรงๆก็ยังเสียวเลยใช่ไหม
<chuckles> ครับ ยังเมาเรือนะครับอาจารย์
แล้ว
<chuckles>
แล้วทะเลมันไม่ใช่ของง่ายลมมาคลื่นมาใช่ไหมดูไททานิกอะใหญ่เริ่มยังล่มซะเลย
ครับ อืม ครับ
นี่ก็เอามาฝากกันเรื่องโคลัมบัส
ครับ
ทีนี้ศรีชัยเคยเห็นเขาฝึกช้างไหม
เคยเห็นนะครับอาจารย์
เรื่องนี้อาจารย์ก็ไปได้ คนเกาหลีเนี่ยก็พูด
ครับ
พูดเรื่องนี้แล้วเราก็มาศึกษาดูว่าก็มีคนเขียนด้วยเกี่ยวกับศักยภาพในตัวมนุษย์เนี่ยเขาเปรียบเทียบกับช้าง
อื
เนี่ย
ม
เขาบอกมีการทดลองนำลูกช้างที่เกิดใหม่ๆเนี่ยมาล่ามโซ่ไว้
ครับ
ที่ประเทศอินเดียเขาจะฝึกช้างเนี่ยเขาจะเอาลูกช้างเล็กๆเนี่ยเอามาฝึกก่อนเลยตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เอาโซ่ผูกไว้กับตอไม้เล็กๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ตอไม้ใหญ่ๆก่อนตอนแรก
อืม
หลังจากนั้นก็ขยับไปจากโซ่กลายเป็นเชือกง่ายๆแล้วก็จากไอ้ตอไม้ใหญ่ๆกลายเป็นเสาไม้แค่ศอกเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ชัยลองคิดดูอ่ะช้างอ่ะมันโตขึ้นทุกวันทุกวันแรงมันก็จะเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วการเอาช้างตัวใหญ่ๆและเชือกเล็กๆแล้วก็ตอเล็กๆเนี่ยกระตุกทีเดียวเป็นไงหลุดไหม
หลุดนะครับอาจารย์
หลุดนักบรรยายเกาหลีก็บอกว่าพอไฟมันไหม้ไง
ครับ
ไฟไหม้เข้ามาช้างมันก็กลัวเลยมันก็กระตุกขานิดเดียวก็หลุดแหละ
อืม
เขาถามว่าทำไมเชือกเล็กนิดเดียวเสาก็เล็กไอ้ตอไม้ก็เล็กช้างจึงไม่สามารถที่จะกระตุกทีเดียวหลุดไปได้เพราะอะไรอาจารย์จะมักจะถามนักเรียนถามคนผู้ฟังว่าทำไมช้างจึงถูกเชือกล่ามแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดได้ช้างเนี่ยเชือกเล็กนิดเดียวแล้วก็เสาก็หลักก็เล็กนิดเดียวศอกเดียวเอง
อืม อืม ครับ
เพราะอะไรพี่ชาย
อืม นั่นสิครับ
ก็เพราะว่ามันเกิดความเคยชิน
อ๋อ ครับ
จริงป่ะ
ครับ
คนไทยเราเนี่ยชอบบอกโอ้ยเราตัวเล็กสู้บราซิลก็ไม่ได้สู้อะไรโอ้บราซิลตัวเล็กๆก็เยอะแยะเบเบโต้เนี่ยก็ตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เขาไวนะครับ <chuckles>
บาสเราก็ยาวสู้อเมริกันไปอ้าวที่เป็นแชมป์บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องตัวยาวตัวเล็กมันก็กระโดดเก่งเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่มักจะอ้างอย่างเอาไอ้เทควันโดเมื่อก่อนเราไม่เคยมีเหรียญทองโอลิมปิกเลยใช่ไหมเล่า
ครับ ใช่ครับ
ตอนหลังน้องเทนนิสใช่ไหมนะ
ครับ
ทำมาสักสองเหรียญเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะอ้างไง
อืม ครับ
อ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วไอ้เรื่องช้างเนี่ยมันได้อะไรช้างมันมีศักยภาพมนุษย์เรามีศักยภาพไหมล่ะอ้าว
อืม ครับ
พี่ชาย
มีนะครับอาจารย์ครับ
อ้าวมีดิอ้าวองคุลิมาเนี่ยมีศักยภาพเยอะชื่ออหิงสกะไปเรียนที่ตักกศิลาถูกเพื่อนอิจฉาอาจารย์โปรแกรมผิดให้ไปฆ่าคนสักเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็กลายเป็นโจรไปเลยเห็นหรือยัง
อืม อืม ครับ
ไอ้ที่ในตัวองคุลิมาเนี่ยมีพุทธะอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว
อืม
แล้วทำไมตอนหลังเขาได้เป็นพระอรหันต์ได้อะ
ครับ
เพราะเจอบรมครูของโลกไง
อืม
พระพุทธเจ้าไงใช่ไหม
ครับ
นั่นพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ในคิริมานนทสูตรไปฟังดูดินะใน
อืม
YouTube มีเยอะแยะไป
ครับ
นะองคุลิมาเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าไม่ไปโปรดก็ตกนรกหมกไหมไม่รู้จะเท่าไหร่ก็เท่าไหร่เลยใช่ไหม
ครับ
ว่าเรามีศักยภาพเอาศักยภาพเนี่ยเอามาใช้ในทางที่ถูก
อื อืม
เอาไม่เชื่อศรีชัยเห็นไอ้รายการอะไรคดีเด็ดไหม
ครับ
คุณป้าคุณลุงคุณปู่เจ็ดสิบแปดสิบนั่งเล่นไฮโลอ่ะ เวลาเดินมาเนี่ยขยกกระแยกกระยกกระแยก
อืม <chuckles> ไม่ค่อยไหว
พอบอกตำรวจมาเนี่ยวิ่งได้หมดทุกคนเลยอ่ะ
<chuckles> วิ่งเร็วด้วยนะครับ <chuckles>
เอาวิ่งเลย
อืม
ดูเรื่องนางนาคว่าเราสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ดูแม่นาคพระโขนงอ่ะ
อา ครับ ครับอาจารย์
เห็นไหม
ครับ
แม่งวิ่งหูดับตับไหมเลยอ่ะ
อืม <chuckles>
ก็มันมันมีเรื่องเล่าที่รัฐอะไรของอเมริกา
ครับ
เนี่ย มีอยู่รัฐรัฐหนึ่งอ่ะเมื่อประมาณร่วมร้อยปีอ่ะ
อืม
ไฟมันไหม้โรงพยาบาล
ครับ
ไฟไหม้หมดเลยไอ้คนที่เข้าเฝือกแขนเฝือกขานอนติดเตียงเนี่ยวิ่งได้หมดเลยนะ
<chuckles> หายเลยนะ <chuckles>
วิ่งลงได้หมดเลยอันนี้เรื่องจริงเขาเขียนมาแล้วอาจารย์ว่าเออจริงเว้ยว่าก็นึกถึงไอ้พวกเล่นไฮโลโปทัวอะไรต่างๆเนี่ยตามต่างจังหวัดพอตำรวจมาวิ่งก็ดูคดีเด็ดอะชัด
ครับ อืม <chuckles> ครับ
พออาจารย์อยู่ต่างจังหวัดก็เห็นมาบ่อยๆแล้ว
อืม
วิ่งทะลุกอไผ่ยังได้เลย
อืม ครับ
กอไผ่มันหนามอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วว่าเรามีศักยภาพ เยอะใช่ไหม
ครับ
เรามีศักยภาพเยอะแต่เราปล่อยยักษ์หลับไง
อืม
ยักษ์ในตัวเรามีไหมอ่ะ
ครับ
อลาดินกับตะเกียงวิเศษเคยดูไหมเล่าหนังการ์ตูนอ่ะ
ครับ ครับอาจารย์
เออภาพยนตร์น่ะอลาดินกับตะเกียงวิเศษอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจินตนาการนะมาว่าเออมีอลาดินกับตะเกียงวิเศษนะไอ้ยักษ์เจนนี่เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรา
อืม ครับ
ก็ดูตึกร้อยชั้นห้าร้อยชั้นถนนหนทางเนี่ย ไอ้ยักษ์เจนนี่มันมาทำที่ไหนแล้วคนทั้งนั้นแหละใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
ดูประเทศจีนเนี่ยนะดูสิบ้านสูงๆที่อยู่ตามหน้าผาไปสร้างได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ
ทำไมไอ้นกกระจอกนกอะไรที่มันสร้างเรายังคิดว่ามันโอ้โหสุดยอดแต่นี้คนไม่สร้างที่อยู่ข้างบนเลยอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
พอเห็นแล้วไม่ เราดูด้วยตาเรายังเสียววูบเลย
<chuckles> ครับ
ไอ้คนอยู่จริงจะขนาดไหนอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาถ้ากลับไปสักสองร้อยสามร้อยปีสมมติอ่ะ
อืม
แล้วสีชายเดินไปท้องนาท้องไร่เดินไปกลางทุ่งแล้วเห็นเครื่องบินมันบินมาเนี่ยโหเราตกใจน่าดูเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ตัวอะไรวะเนี่ยมานกมันบินได้ยังไงวะนกใหญ่เหลือเกินตัวยัง
อืม
เบิ่มเลยอ่ะ
ครับ
เราคงงงอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูหนังไอ้เทวดาท่าจะบ้องป่ะ
โอ้ นานมากนะครับอาจารย์เรื่องนี้
เออนั่นแหละเห็นไหมที่เอาขวดโค้กโค้กไปทิ้ง
ครับ อืม <chuckles>
นักบินไปกินกินโค้กแล้วก็ทิ้งขวดโค้กลงมา
ครับ
นะเออแล้วไอ้ชาวป่ามันจะเอาไปทิ้งอ่ะเห็นไหม
อืม ครับนี้เชานะครับ <chuckles>
เขาบอกอะไรไอ้นกอะไรวะท่าทางจะท้องไม่ดีเสียงหึ่งหึ่ง
<chuckles>
นะคือคือคนสมัยก่อนก็จะมองว่าเอ้ยมันเป็นผีหรือเปล่าหรือว่าไอ้อะไรมาผิดปกติใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ช้างกับศักยภาพของมนุษย์เนี่ยจะบอกให้ว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพเยอะ
ครับ
แต่เราอะนอนหลับทับสิทธิ์ไง เราไม่ได้ใช้ศักยภาพมัน
อืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเอาสมมุติว่าสีไทย ที่ที่อาจารย์บอกอะที่โรงพยาบาลที่ในสหรัฐอะ
ครับ
ทำไมคนมันวิ่งได้ทั้งหมดแล้วนะที่ตัวเองอะหมอบอกยังไงชาตินี้มึงก็เดินไม่ได้แล้วติดเตียง
<chuckles>
ทำไมมันวิ่งได้อะเออถามหน่อยเคยดูหนัง Forrest Gump ไหม
ครับ อืม อา เคยดูครับอาจารย์ครับ
อ่าทำไมมันวิ่งได้อะ
อืม
อ้าวใช่ไหมมันเข้าเฝือกอะใช่ไหม
ครับ
เข้าเฝือกอะโดนหนังกระติกมั่งโดนอะไรยิงอะมันก็วิ่งสิ
อื
นะ
ม ครับ
ที่ไอเด็กน้อยโตขึ้นมาเป็น วีรบุรุษของอเมริกาเลย <laughs> ทำไอ้ไอ้อะไรนะ
อื มครับ
Forrest Gump อะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ทำนะ Forrest Gump นะ
<chuckles> ครับ
นะใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนซื่อสัตย์อะไรต่ออะไรต่างๆกันเนี่ยแล้วก็แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเรามีศักยภาพเยอะ โอ้มันวิ่งอยู่กี่วันเนี่ยเยอะนานนะนะในในหนังนะใช่ไหม
อืม <chuckles> ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นในตัวเราเนี่ยมีศักยภาพเยอะแต่นี้มันอยู่ที่ครูบาอาจารย์พ่อแม่เนี่ยมีลูกมาเนี่ยก็อย่าหวังจะอ่าอะไรปั๊มปั๊มมาปั๊มแล้วดูแลด้วยดูแลให้เขาให้ดีแล้วเขาก็จะเป็นคนคนหนึ่ง
อืม ครับ
เนี่ยหรือเป็น เคยเห็นถังถังไม้ไหมล่ะ
ครับ
ถังไม้มันใส่น้ำอยู่เพราะว่าไอ้แต่ละซี่เนี่ยมันมีคุณค่ามันมีคุณภาพ
อืม
ถังน้ำใส่ข้าวใส่น้ำอะไรเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีเอามาอัดอัดกันแต่ถ้าถ้าถังมันผุสัก ไม้สองไม้เนี่ยมันก็รั่วหมดมันก็ใช้ไม่ได้คนเราก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ถ้าคนผุผุสักคนสองคนแล้วผุผุนี่ดันเป็นเป็นใหญ่เป็นโตด้วยยุ่งใหญ่เลยนะ
<chuckles> ครับ
โกงกินคอร์รัปชันขึ้นมาเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ทรัพยากรของชาติมันก็จะรั่วไหลไปตรงไอ้
อืม
ผุผุก่อนๆนั่นแหละใช่ไหมเสียใจ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
นี่ก็เรื่องสองสามเรื่องเอามาฝากกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะเสียใจ
อืม ครับ ครับ ได้ครับ ก็เป็นข้อคิดดีๆที่ มีนำมาฝากกันนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านพลตรีเหลาแก้วอมโรสถนะครับ ที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันเป็นประจำด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง Rtarf YouTube Channel ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ